สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็เหมือนเสียงเหมือนเสียงจากแหบๆนะครับเหมือนจะเป็นหวัดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวก็คือ ในรอบลาวสามัคคี vip เนาะนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมให้ห้ากับหนึ่งไปผลที่ออกเจ็ด สาม สาม หก เจ็ดนะครับ หลักเจ็ดก็ให้นะครับพี่ๆเนี่ย หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ดแต่ก็ออกหก เจ็ดนะครับก็หลุดไปนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ให้สามกับเจ็ดนะครับรูดสามผลที่ออกสาม เจ็ด สองกับ ศูนย์ สามนะครับสามตัวผิดตัวเดียวเนาะนะครับใครรูดที่สามนะครับเข้าไปที่สามศูนย์ศูนย์สามนะครับมาในตัวเจาะแล้วก็สายรูดนะครับ ส่วนเจ็ดสองไม่มีเนาะใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดสองนะครับ อืมนะครับเสียดายสามตัวเนาะ ลาว vip นะครับให้เจ็ดกับสามเหมือนกันนะครับผลที่ออกแปด ห้า แปด สี่ แปดนะครับดูดิพี่ๆ มาให้เราก็ไม่ได้เนาะนะครับหลักแปดให้สาม แปด เจ็ด แปดนะครับเน้นออกห้า แปดกับสี่ แปด อืมก็หลุดไปนะครับ ก็แนวทางเมื่อคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาแค่รอบเดียวเองนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมเนาะขอฝากบ้านก่อนนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมได้เลขสองและก็เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขแปดนะครับผม แปด สามนะครับ แปด หก แปด เจ็ด สอง สาม สอง หก สอง เจ็ดนะครับสามตัวสามตัวให้ไปที่สอง แปด หกนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับลาวสามัคคี vip ผมได้เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นในที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสองนะครับ สามตัวให้ไปที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip ได้เลขเจ็ด แล้วก็เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับปากกาเหมือนจะหมดแล้วนะครับ สามสี่ สามห้า สามแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับ สามตัวให้ไปที่ เจ็ด สาม ห้านะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการเข้ามารับชมนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ